สบายดีจ้ามานี่กะ มาเลาะทงนาจ้า มาหากบหาเขียดจ้า เอาเป็ดน้อยมาปล่อย ฝนก็ตกตกทุกคนเอ้ย เป็ดน้อยมาปล่อยอยู่นะ มันคือมีกบแหละนุกหัวนุกหัวเป็นตอนไหนเนาะ
ตอนเฮา ตอนช่วงเฮาดำนา
เป็นกบน้อยเลย แต่แปลกเนาะพี่น้องคุณมือนี่ กบเขียดก็บ่ค่อยมี ตะกี้นี่ย่างแบบซี่นี่อุ้ย
นาเด้โดดลงเลย
โดดลงแซวๆเลย
โดดลงนะ
ฮะ
ย่างก่อนให้เอ็มโดดลงที่กันทั้งคืนถ้าไม่อยากลงน้ำแต่ ที่จริงเอารถจักรมานี่ประวรกับเขานี่รถนี่
มือน่ะก็มาส่องไอ้นี่แหละ
เออเออก่อน
โอ้ยมันเข่าบ่ได้ดอกรถจักรอันนั้นนะ
เป็นอย่าง
ไปทางไหน
ย่างนี่คนทางค่ะ
ไปไปก่อนไป หน้าบ้านก็สิบ่งามนะ มีแต่ผือ
เจ้าเคยดับนาย